ก็ตื่นเช้ามาไม่ทันนะครับน้องๆตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ได้มาถ่ายคลิปเลยเนาะที่เราก็น่าจะใช้ของนากิตะนะครับตัวนี้เออแบตน่าจะแบตหมดหรือเปล่านะครับ นี่ตัดหมดไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ไอ้อย่างนี้ยังใช้ตัวแบตตัวเดียวอยู่เป็นไงแจ๋วไหม อืม โอ้โห นี่ฮะโอ้โหลื่นปื๊ดเลยว่ะ อืมแจ๋วไหม แจ๋วเลยเหรอ มาพี่มาถ่ายไม่ทันนะตื่นสายสิบโมงแล้วมันเล่นกันสเกี้ยงเลยนะครับของนากิตะล้วนๆเดี๋ยวไปดูอีกเครื่องนึงดีกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ใช้ตัวนี้ตัด มะขามสดๆเลยนะมะขาม น่าทำเขียงให้ลูกเพจเนาะ อืมโอ้โหนี่เล่นกันสเกี้ยงเลยนะครับมาตัดไม่มาถ่ายไม่ทันนะครับเอาเรื่องถือว่าเอาเรื่องอยู่นะได้อยู่นะสอบถามน้องๆแล้วบอกว่า work เลยนะครับส่วนทางด้านพี่ไก่นะครับก็ยังทำรางรถต่อไปนะครับวันนี้ก็น่าจะเริ่มใส่ล้อแล้วมั้งตอนนี้ก็เริ่มใส่เออในรางของตัวรางแล้วตัวรางของเออจะพูดว่าไงดีวะเริ่มใส่ไอตัวที่เป็นตัวยืนเข้าไปในรางนะครับเดี๋ยวก็คงใส่ล้อมั้งพี่ไก่เห็นล้อยัง ล้อที่ส่งมาเป็นไง ไม่ผ่านเหรอ เอาเวรกรรม ล้อ อืม มันจะใส่ได้ไหมล่ะ
ได้ใส่ได้
ได้ใช่ไหม
แต่ว่าใส่
ล้อโพลียูนิเทนอะไรสักอย่างไม่ใช่อะไรสักอย่างนี่แหละ พี ยู เออ พี ยู ยูนิเทนอะไรสักอย่างนี่แหละฮะเราจะใช้ล้อตัวนี้ใส่ขึ้นไปแล้วลองรางไอ้เลื่อนเลื่อนดู อือฮึ
สองล้อ
ไม่มีทางขึ้นทางนี้นะครับทางขึ้นมีบันไดสองขั้นแล้วก็มีปูไม้นะครับปูไม้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวมันก็มีปูไม้อีกเป็นเป็นบันไดเพื่อต่อขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ล้อจะใช้ทั้งหมดข้างละสามนะข้างล่างนะข้างล่างสามสามก็หกข้างบนอีกใช่ไหม ข้างบนอีกสามก็เป็นสิบเท่าไหร่นะสิบสองตัวสิบสองตัวรับรองแน่นอนก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วพี่ไม่อยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างบนนี่แหละครับ ทรงนะครับจะเป็นเครื่องปั่นไฟของโตมิสุนะครับเครื่องปั่นไฟไม่ได้ออกมาครับเพราะว่ายังไม่ได้มีงานเชื่อมอะไรมากมายเนาะมีการเจียงานเลยเฉยๆไม่ได้เอาออกมาใช้นะฮะแต่ก็จะทำเป็นรูปเครื่องปั่นไฟของโตมิสุเห็นไหมจะโค้งๆนะครับแล้วเดี๋ยวทำป้ายปิดให้ทำป้ายปิดเพื่อเป็นประตูเปิดนะครับเป็นของโตมิสุเลยนะฮะ ส่วนคุณที่ถามเข้ามาครับว่าเรายังใช้ของมาซารุอยู่กับโอซุกะอยู่ไหมยังใช้อยู่นะครับเนี่ยฮะ ยังใช้อยู่นะยังใช้เกียร์ใช้อะไรอยู่นะครับปกติเหมือนเดิมอันนี้เป็นประตูฝาหน้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับฝาหน้าเปิดปิดได้นะครับประมาณนี้ยังใช้อยู่ครับเรามีอะไรเราก็ใช้ไปนะครับของโอซุกะ เป็นดิสไฟเราก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับอ่าไป นากิตะล่วงล้มลมพัดนะครับมาซารุก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับถือว่าพูดง่ายๆใครส่งอะไรมาให้เราใช้เราใช้หมดนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะต้นไม้นะครับจากคลิปเมื่อวานที่ผมบอกว่าจะตัดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับตรงๆมันก็เสียดายนะครับแต่หลายคนไม่อยากให้ตัดเนาะปลูกมานานแล้วนะครับแล้วก็ทรงต้นมันก็สวยด้วยเนาะทรงต้นมันน่าทำบ้านต้นไม้อะไรเล่นเหมือนกันนะฮะผมบอกว่าจะตัดเดี๋ยวมันติดสายไฟครับติดสายไฟเข้าบ้านผมนี่แหละเห็นไหมมันจะมีสายไฟมาเส้นหนึ่งมันติดหมดเลยนะครับมันติดแล้วก็เราโยงระเยงแบบก็ถ้ากิ่งมันหักทีก็ไฟฟ้าดับประจำเนี่ยฮะมีสายไฟนู่นครับลากผ่านมาตรงเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งก็คือมีเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้พอดีมันก็ติดสายไฟอยู่ดีนะครับเอาออกครับหรือมันก็ตัดแต่งทำเป็นนู่นทำเป็นนี่นั่นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็น่าจะสวยดีเหมือนกันเนาะนี่มันลกไปนะครับหันมาดูเนื้อตุ่มเนื้อเปื่อยสักหน่อย นี่เนื้อตุ๋น เนื้อเปื่อยเอาเนื้อเปื่อยที่ครอบหายไปไหนหลุดแล้วเหรอเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับนี่เนื้อเปื่อยนี่เนื้อตุ๋นยังอยู่นะ ยังอยู่ดี จับหัวหน่อยไหม มา มาลูบหัวหน่อยสิ นี่ตัวแสบตัวแสบตัวซนนู่นก็ตัวซนอีกเหมือนกันชอบออกจากคอกหนีนะครับ ก็เดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันนะครับทำตามคอมเมนต์แล้วกันนะว่าจะให้ตัดทิ้งไปเลยหรือให้ตัดแต่งกิ่งหรือว่าจะให้สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ริมทางมันจะสร้างได้ไหมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่าเนาะ ส่วนทางด้านไม้ไผ่ที่เราตัดกองไว้นะครับผมก็เริ่มจะมีไอเดียแล้วครับอาจจะทำเป็นที่นั่งทำเป็นเก้าอี้อะไรต่างๆนะครับแต่แบบว่าคงไม่เหมือนใครนะฮะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าไม้ไผ่กองนี้ผมจะทำเป็นแบบไหนแล้วกันเนาะ หลังจากที่ไม่มีกอไผ่ไม่มีต้นมะขามแล้วก็โล่งๆเลยนะครับบ้านใต้ดินของเราบ้านต้นไม้บ้านเทเลทับบี้ก็โดนแดดส่องมาเต็มๆเลยนะฮะแต่ก็ยังพอมีร่มเงาตรงนี้ให้ได้แบบว่านั่งปูเสื่อตกปลากินกันได้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะแต่ตรงนี้มันจะโล่งนิดนึงนะครับเราลองขึ้นไปดูบนหอคอยบ้างไหมครับว่าเราขึ้นไปดูข้างบนแล้วมันจะโล่งขนาดไหนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับวานนะครับผมลองหัดทำคลิปรีวิวสินค้าเหมือนคนอื่นๆเขาครับที่เอาสินค้ามาแล้วก็เออเอามารีวิววิธีการใช้งานบอกสเปคเครื่องบอกอะไรพวกนี้ลองทำดูแล้วพี่แต่มันไม่ได้มันไม่ผ่านมันเหมือนมันไม่เป็นตัวตนของตัวเองอะครับมันเหมือนแบบอารมณ์ว่ายังไงดี อธิบายไม่ถูกคือเราลองพูดสเปคเครื่องลองเอามาชูให้ดูทำเหมือนคนอื่นเขาที่เขาทำรีวิวกันอะ มันแปลกๆครับผมมัน รีวิวไม่เป็น ประมาณนั้นมันก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเองเนาะก็เลยไม่ได้ลงนะฮะ สรุปแล้วก็ตัวใครตัวมันแหละครับเพราะว่าแบบว่าใครจะทำแบบไหนก็เอาเป็นตัวตนดีกว่ามันจะได้ไม่เก่งเนาะนี่ประมาณนี้เลยขึ้นมาแล้ว หรือขึ้นมาทีนี้ก็หอบแล้ว <laughs> หอบแล้วนะครับก็นี่ก็โล่งอยู่เหมือนกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัดออกอีกทีหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ทำเป็นอะไรดีอะหรือไม่ตัดดี ตัดดีไหม ไม่น่าจะรอดนะครับตัดทำเขียงให้แล้วกันเนาะเผื่อใครอยากได้เขียงเอาค่าส่งเอาประมาณนี้ ก็ถือว่าวิววิวแบบว่า ดีขึ้นมาเยอะนะครับมองเห็นเอ่อซุ้มทางนู้นได้สไลเดอร์ลงน้ำ นะครับ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนก็โอเคครับวิวตรงนี้ ได้อยู่นะเรื่องของการรีวิวสินค้าผมก็คงต้องหัดต่อไปนะครับหัดแบบว่า เออทำยังไงดีให้เป็นตัวตนของเราก็ต้องซ้อมกันไปก่อนนะครับ จะทำยังไงก็ได้ให้เป็นตัวตนของที่เราเป็นอยู่อะอะไรประมาณเนี้ยแต่เวลาเรา เป็นตัวตนของเราอะเรามาใช้งานจริง มันไม่เกี่ยวกับการรีวิวไงมันก็เลย เรียกว่าอะไร เหนื่อย คือเราทำตามคนอื่นเขาไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมเขาเก่งๆผมชอบไปนั่งดูเขารีวิวนะครับบอกสเปคเครื่องบอกอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็ได้ค่ารีวิวแล้วได้ค่าคอมอะไรแล้วแต่ผมก็พยายามทำแล้วไม่ผ่าน ก็คงต้องหาตัวตนของเราให้เจอนะครับประมาณนี้เองเราหัดไปพร้อมๆกันนะครับกับช่องทำไปเรื่อยรีวิวแต่ช่องนั้นก็กลายเป็นแบบทำอะไรมั่วซั่วเละเทะไปหมดครับก็คือแบบ เอ ไอ งงอะพูดง่ายๆจะขายอะไรกันแน่ว่าหรือจะทำเพลงหรือจะทำอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องแบตสองก้อนอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากคนที่ถามเข้ามาเยอะๆเลยนะครับว่ายี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสองเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนที่ใส่แบตสองก้อนได้เหมือนกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปใส่แบตสองก้อนมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่านากิตะเนี่ยเขาพิมพ์มาเลยนะครับว่า Japan Technology นะคือหน้ากล่องเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเป็นสินค้าของญี่ปุ่นหรือไม่นะฮะ บอกได้เลยนะครับไม่ใช่สินค้าแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับแต่ Japan Technology ผมโทรไปสอบถามเขาว่าเขาผลิตที่จีนเหมือนกันเนี่ยเหมือนทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อประมาณนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แต่โรงงานนั้นนะใช้เออเขาเรียกว่ามีเครื่องใช่ไหมมีเครื่องที่ของญี่ปุ่นนะในการผลิตร่วมด้วยในอยู่ในตัวนี้ผมก็ไม่ทราบนะลืมถามเขาว่าเขาใช้ส่วนไหนของของญี่ปุ่น เครื่องของญี่ปุ่นในการผลิตหรือขึ้นมาอาจจะเป็นมอเตอร์หรืออาจจะเป็นบาร์อาจจะเป็นอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่มีสินค้าอยู่ในนี้เป็นของเครื่องของญี่ปุ่น แต่ผลิตที่จีนประมาณนี้ครับน่าจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับน่าจะหายสงสัยแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับการที่เขียนแบบหน้ากล่องชัดเจนเลยว่า Japan Technology นะฮะ ต่อมาครับเราก็จะมาดูเรื่องของแบตว่าทำไมไอ้ ยี่สิบเอ็ด วี เนี่ยกับ สี่สิบสอง มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ยี่สิบเอ็ด วี เนี่ยก็คือสามารถใส่สองก้อนได้เหมือนกันแต่แค่ แป๊บนึงนะถอดแบตถอดด้วยมือเดียวง่ายๆเลยครับของเขาเนาะ มันสามารถใช้งานได้เห็นไหมครับ ก้อนเดียวก็ทำงานได้อยู่แต่ถ้าใส่สองก้อนมันก็จะเพิ่มกำลังแล้วก็ใช้แบตได้อึดใช้ แบตได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของตัว สี่สิบสอง วี นะครับมันต้องใส่ทั้งหมดสองก้อนนะใส่ก้อนเดียวใช้ไม่ทำงานครับอันนี้สองก้อนนะ โอ้โหเสียง <laughs> เสียงลั่นมากๆเลยนะฮะแต่เมื่อเราถอดแบตออกนะครับมันก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยเห็นไหมครับมันจะสามารถมันไม่สามารถทำงานได้นะครับมันต้องใช้สองก้อนเท่านั้นนะครับ คนที่จะใช้ตัวนี้ครับเป็น สี่สิบสอง ผมแนะนำให้เป็นแบบเออเป็นแบตแบบ สิบ แอมป์นะที่มันหนากว่านี้ครับเดี๋ยวพอดีผมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเขาส่งมาให้นะครับที่มันหนากว่านี้ผมว่าจะคุ้มกว่าใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับอันนี้มันมันแค่ สี่ แอมป์ใช่ไหม สี่ แอมป์มันก็อาจจะได้ไม่นานนะครับแต่มันถามว่าแรงไหมโคตรแรงเลย โอ้โหลั่นมากครับถ้าสำหรับคนที่อยากต้องการซื้อเครื่องเปล่าครับมีแบตของมาซารุอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวใช้งานได้ไหมได้เหมือนกันนะมาดูกันผมไม่ทราบเหมือนกันเขาเรียกว่าขั้วอะไรสักอย่างนี่นะครับเอาเป็นขั้วแบบนี้นะมันถึงจะใส่ด้วยกันได้นะครับให้พี่ไก่ลองดูนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่เสียงคนละเรื่องนะ อ่ะเรากดดูนะเอาพี่ไก่ลองกดดู เสียงคนละเรื่องนะ เห็นไหมครับว่าไอ้สี่สิบสองกับตัวยี่สิบเอ็ดอะเสียงความรอบจัดมันต่างกันเลยนะครับมันต่างกันเพราะนั้นคนที่แบบอยากตัดเร็วๆตัดไวๆแนะนำสี่สิบสองใครที่แบบว่าใช้งานทั่วๆไปก็นี่ครับยี่สิบเอ็ดนะครับง่ายๆใช้แบตของมาซูได้เหมือนกันครับโอซุกะก็น่าจะได้มั้งได้ไหม น่าจะได้เอาโอซุกะไม่ได้โอซุกะจะเป็นขั้วอีกขั้วหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นของมาซารุอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ได้เหมือนกัน ตอนแรกอะผมมาชอบตัวนี้นะครับไปไปมาพอได้จับสัมผัสมาตัวนี้ผมว่าผมเริ่มชอบตัวนี้ละสี่สิบสองมันจัดมันจี๊ดดีจริงๆผมว่าน่าจะชอบตอนนี้ตัวนี้ผมชอบรูปทรงนะครับแต่ไปไปมาความแรงความอะไรผมชอบตัวนี้มากกว่าในตอนนี้ฟีดมันตกนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ เอ ไอ คงงงเนาะว่าเอ้ยเราทำอะไรกันแน่นะครับไปเที่ยวทะเลไปอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบรวมไปถึงการเปลี่ยนแฮชแท็กด้วยนะครับ เอ ไอ มันงงเนาะปกติแล้วผมจะทำแบบสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่อย่างนั้นตลอดตลอดนะครับ เอ ไอ ก็จับได้แล้วก็ดันฟีดให้แต่ตอนนี้ฟีดมันไม่ค่อยดันเข้าใจอยู่เนาะเพราะว่าผมไปเที่ยวทะเลบ้างไปอะไรบ้างเป็นการท่องเที่ยวบ้าง เอ ไอ งงนะฮะมันก็ไม่รู้จะนำส่งไปให้ใครดีก็ช่วงนี้ก็ลงคลิปให้ก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ต้องรอช่วงเย็นก็ได้นะก็อย่างน้อยก็ยังมีให้ให้ดูสักวันละคลิปสองคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะลงให้คลิปหนึ่งก็คือตอนเย็นนะฮะ